และกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนกับการรีวิว full team นะครับผมในรอบนี้จะเป็น full ทีมชาติทีมแรกที่ผมทำการรีวิวนะครับผมนั่นก็คือ full โปรตุเกสนะครับเพราะว่ามีแบบว่ากองหน้าศูนย์เป้าตัวตึงอย่างแบบพีโดซีซีบวกแปดนะทุกคนมายืนหน้าคู่กับยูเซบีโอนะยูเซบีโอ พี แอล เอ็น นะครับผม เอ ไอ ปี top top เลยซึ่งในฝั่งของทางพีโดนี่ก็คือแบบรูปร่างนี่จะเป็นรูปร่างปกติพิเศษนะคือแบบกล้ามโตเป็นแบบว่าซูเปอร์แมนกันเลยทีเดียวเชียวทั้งหน้าคู่สองตัวนี้ก็จะเป็นซ้ายห้าขวาห้านะครับผมทั้งพีโดและยูเซบีโอนะ stat โดยกำเนิดของพีโดนี่อันนี้ยังไม่รวมฝึกฝนเลยนะครับผมก็คือแบบความเร็ว speed ต้นนี่ก็คือติดทองจบสกอร์พลังการยิงยิงไกลตำแหน่งก็คือทองทองแท้นะครับผมเตะลูกโทษก็ฟรีคิกกันอย่างตึงๆหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แถมมาด้วยแบบการเลี้ยงบอลนะครับจุดเด่นของพิโดซีซีในปีนี้ก็คือแบบมีเลี้ยงบอลถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะยังไม่รวมฝึกฝนนะเว้ยได้ boost แบบว่า full โปรตุเกสมาก็คือเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบแปดอะแถมแบบว่ามีการแบบควบคุมบอลหนึ่งร้อยสี่สิบด้วยนะติดทองด้วยเช่นกันก็คือเลี้ยงบอลติดเท้ามากๆแล้วก็ฝั่งยูเซบิโอก็อย่างที่รู้กันดีก็คือตัวเก่งแต่ว่าติด full team น้อยไปหน่อยแต่ว่าก็เป็นตัวแบบแพรวพราวหนึ่งตัวของเกมนึงเลยนะครับผมแล้วก็นิสัยที่ให้กับพี่โดมาก็คือจะเป็นชอบเล่นลูกทักษะยิงไกลได้ดี playmaker แล้วก็ไซก้อยแล้วก็ technical dribbler นะครับผมฝั่งของยูเซก็เหมือนกันเลยแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าจะเป็น speed dribbler เข้ามาทดแทนในส่วนของยิงไซก้อยนะโค้ดของ ไอ ดี นี้ก็คือจะแบบมีค่อนข้างน้อยนะครับผมก็เลยจะใส่เป็นแบบเท่าที่มีไปก่อนเพราะว่าแบบมีพวก first touch ก็พอแล้วทั้งสองตัวหน้าเป้านะครับโค้ดจำเป็นแล้วก็ราคาของพี่โดในปัจจุบันก็อยู่ที่สี่สิบเก้าล้านล้านนะทุกคนราคาขี้แตกเลย สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านล้านต่อมาจะเป็นคู่ปีกอย่างกอนซาโลเกเดสนะครับผมกับเอ่อหลุยฟิโกนะตัวตึง full โปรตุเกสยังไงโปรตุเกสก็ต้องมีหลุยฟิโกนะปีแคปปีแคปนี่จะเป็นตัวบวกแปดที่แบบว่าค่อนข้างจะเปิดบอลได้ดีนะครับผมเพราะว่าเออผมเคยใช้มาก่อนตอนสมัยเริ่มแบบ stream แรกๆเลยส่วนกอนซาโลเกเดสนี่ตัวนี้ก็คือแบบค่าจบสกอร์ยิงไกลนี่คือแบบว่าโอเคมากๆนะสำหรับผมเล่นได้เลยในราคาแบบว่าย่อมเยาเองนะ สองแสน ใครทำ full โปรตุเกสก็ไปหาจัดหาโดนกันได้ในปี แอล แอล นะครับผมสามารถเอาไปเล่นหน้าต่ำได้ด้วยเพราะว่าแบบมีพวกกับนิสัยยิงไกลแถมเข้ามาด้วยนะตัวนี้กอนซาโลเกเดสมีเฟเพแล้วก็มีไอตัวแบบว่า speed drib นะครับผมเหมาะกับการเอามายืนปีกด้วยเช่นกันฝั่งฟิโก้ปีนี้ก็มี speed drib ยิงไกลแล้วก็มีปั่นมี early cross นะครับผมเรื่องการเปิดบอลของฟิโก้นี่ก็คือไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนี่ครับ stat ก็ตามๆนี้คร่าวๆนะส่วนคู่เซนอ่าคู่แบบว่าคู่กองกลางของเราจะเป็นอย่างเซียโอวาเทอุสดุนเยสกับรูเบนเนเวสนะครับผมปีใหม่ เอ ไอ ปีท็อปอย่างรูเบนเนเวส ยู ที บวกแปดนะทุกคนสองตัวนี้ค่าแบบว่าพลังการยิงของฝั่งเนเวสนี่ก็คือเยอะมากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดพลังการยิงหนึ่งร้อยสาม สามสิบเก้า นะครับค่าจบสกอร์สองตัวนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าในเรื่องเรื่องของเกมรับนี่ก็คือแบบรับกันแน่นๆเลยส่วนอ่านุนเยสนี่จะเป็นตัวแบบถูกราคาย่อมเยาแล้วกันแสนแปดทุกคนแตะต้องถึงติด full แมนซีด้วยอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่ง full นะครับผมซึ่งตัวอย่างเนเวสนี่ก็คือแบบว่าปีใหม่ผมได้ลองจับมานิดหน่อยแล้วยิงไกลค่อนข้างดีมากสำหรับผมเลี้ยงบอลเปิดบอลได้ดีมากมีค่าอ่านเกมที่ดีนะครับสามารถอัพทองได้ด้วยแต่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบหกพลังโคตรเดือดในราคาเท่านี้ต่อมาจะเป็นคู่แบ็กอย่างเอ่อเนลสันเซเมโดนะครับผมกับนูโน่เมนเดสนะเนลสันเซเมโดนี่ก็คือแบบเอ่อผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วใน full เบนฟิก้าบวกเก้านะครับผมตัวนี้ปียี่สิบสาม hard work ปีนี้จะเป็นแบบปีที่นักเตะไส้ในพลังดีหมดทุกตัวเลยและส่วนใหญ่นะยี่สิบสาม hard work ฝั่งซ้ายจะเป็นนูโน่เมนเดสตัวเปเชนะครับทุกคนอันนี้ยังเวลหนึ่งอยู่นะถ้าเวลเต็ม full team ก็จะเป็นประมาณนี้วิ่งหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับถือว่าในตำแหน่งของแบ็กนี่ก็คือเพียงพอแล้วสำหรับผมที่สามารถจะเล่นได้นะครับผมทั้งสองตัวนี้ไม่มีอะไรมากส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นลูเบนดีอาร์ตกับริคาโดคาวาโยนะครับผมอ่าดีอาร์ตจะใช้เป็นแบบว่าปีใหม่แล้วกันปี ซี ยู ส่วนฝั่งคาวาโยจะเป็นปีบวกแปดเจนันนะครับผมซึ่งแบบว่าในปีนี้ความเร็วก็ถือว่าไม่แย่นะหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปกติมันเล่นไม่ค่อยได้นะครับผมจะกดมาดูแค่ค่าพลังของตำแหน่งของเซนเตอร์นะความเร็วการกระโดดนี่ก็คือไม่แย่เลยอาจจะต้องแบบไปหาอัพลูเบนดีอาร์ตอีกทีนึงแต่ฝั่งของแบบว่าคาวาโยนี่คือค่าประกบตัวทองดูดันทองนะค่าดูดันเยอะๆบางทีอาจจะเสี่ยงในการโดนใบแดงนะแต่แบบว่าผมว่ามันก็ดีมีข้อดีก็คือมันจิ้มบอลขาดนะครับผมต่อมาจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างหลุยพาติซิโอนะรุยรุยราคาย่อมเยาแต่ว่าจากการใช้จริงแล้วแม่ง on goal แม่งไม่ค่อยไปแม่งไม่ค่อยเซฟเท่าไหร่แต่ว่าเราก็หาใช้ไปก่อนผู้รักษาประตูโปรตุเกสนิสัยที่ให้มาก็เป็นพวกตอบสนองหนึ่งหนึ่งกับยืนอยู่ตรงกลางนะครับเวลาโยนบอลนะประมาณนี้ตัวสำรองในทีมนี้จะไม่มีนะครับผมเพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าเราเสกกันมานะเสกวิดีโอเข้า ไอ ดี แล้วก็ส่วน team color ของโปรตุเกสจะได้ค่ายืนตำแหน่งเลี้ยงบอลนะครับผมบวกสองบวกหนึ่งนะตามนี้แล้วก็จะมีแบบว่าพวก feature color ของโปรตุเกสอย่างเช่นการเลี้ยงบอลบวกสามควบคุมบอลบวกสามส่งสั้นบวกสองคล่องตัวบวกสองด้วยนะครับผม
Nice.
เดี๋ยวในเกมความเก่งของ full โปรตุเกสครั้งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับทุกคนว่ามันจะดุเดือดเลือดพล่านแค่ไหนไปเหมือน The Sims เลย The Sims ที่เดินได้ แล้วไปแล้วครับพี่โดซีซีโอ้แต่มันต้องเล่นหลายคนมีคนเล่นเหรอพี่ แล้วหลุยฟิโก้ปีแคปจ่ายให้มายูเซบิโอ ปัดเป็นไงโอ้โหยูเซมาแล้วนับหนึ่งแต่วันก่อนผมไปเล่นกับตี้พี่เบลนะพี่แคร์วาโลแม่งเจอแต่โป เฮ้ยใครอะเดี๋ยวเอาฟอร์รันบีเจนันมายิงกูเลยเหรอ พี่แบ๊ก ดูปีนี้มีปั่นเอามาปั่นโชว์กูเลย แย่แล้วโดน cutback ดูนี่โอ้โหเฮีย วิ่งไม่ทันเลยไม่มีใครกองเซนเตอร์ไม่มีใครวิ่งทันเลยไป <coughs> เฮ้ยวารันเจนัน หาปั่นอีกแล้วนั่นแน่ สวยจัด โอ้ยังเซฟอีกเหรอ ไป กอนเซโลเกเดส มีใครเขาทำ full โปรตุเกสอีกปะวะ อ๋อแมทแพลอตนี่ว่ะ แล้วพี่โด พี่โดพิวไหมปีนี้ เฮึบ เฮึบ เฮ้ยโอ้โหแรงหมดเดี๋ยวดิเก็ตอยู่ครับ ผมเกรงใจเพราะว่ารอเติมคูณสอง สองเลยโอ้โห เจอรมนีคอร์สโอ้โหสวยจัดมักกะโรนีคอร์สยังไงล่ะแบบอยากให้เพื่อนลองไปใช้กันนะเว้ย มีใครมีอนิเมะแนะนำไหมคนดูช่วงนี้ผมตามหาอนิเมะดูอยู่ ผมไม่ค่อยมีการ์ตูนดูเลยอะช่วงนี้ ขออนิเมะแบบ เออแบบว่าที่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบรักหวานแหววได้ไหมขอแบบอนิเมะแบบ เดือดเดือดยังไม่ทันได้คุยกับมิดคอก็เสร็จแล้วเอ้ยโอ้โห มิดคอเองเสร็จไวขนาดนี้เหรอ โอ้โหลูเบนเนเวสยูทีเฮียคมจังอะเท้าซ้ายเฮ้ยลูเบนเนเวสยูทีวิ่งมาแบบปั่นแบบว่าไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่งยิงแม่งเลยโคตรสวยปั่นซ้ายสวยจัดแบบเวลาเล่นนะคนดูพยายามเอาแบบเอาแบ็คลงนะอันนี้ได้เครดิตมาจากน้องอาร์มฮัลโหลนะ พยายามเอานักเตะกับตำแหน่งก่อน อึ๊บ เฮ้ยเฟกหลอกบอลลงหนึ่งทีกับเฮ้ยพิว โอ้โหไหนเอ็งเอ็งไม่ต้อง spoil นะแต่ขอแบบ เอาแบบ scope แบบว่าบทนำเรื่องมันว่าแบบมันเป็นเกี่ยวกับอะไรอะได้ไหม ดีอาร์ต เซโอเท้าขวาหรือเปล่า อู้เซียโอยี่สาม hard work ปั่นเข้าเลยเหรอตัวแสนแปดผมก็เลยแบบเลิกต่อแม่งไปเลยช่วงหนึ่ง ไม่มีหนังอื่นมาดูเลย ยูเซบิโอ โอ้โหยูเซ full โปรตุเกสต้องมีตัวนี้โคตรตึงพลิกอย่างสวยมันมีหลายตัวดิฟันเดอร์เฟนอะตัวหนึ่งอะเร็วๆอะ ถ้างบถ้าอันนี้ไม่ได้บอกว่าผมมาผมก็จะเชียร์เป็นโตโมริกับฟันเดอร์เฟนอะ ตัวหนึ่งงบย่อมยาวตัวหนึ่งแบบแบกๆซ้ำได้ไหม แบบไม่เคยดูยัน trailer เลยว่ามันคือเรื่องเกี่ยวอะไร ไปแล้วยูเซบิโอ ลูกชิป สวย เอ๊บ เฮ้ยตามมาทันได้ไงแต่อ้อมท่า signature low shot โอ้โห ยูเซเก่งจัดยูเซเอลเอ็นมันมีใครอีกวะเอาเจนเซ่นมายืนก็ได้นะงบย่อมเยาวดีถ้างบไม่เยอะ โอ้โหปาดไม่สวยหรอ ยูเซสวย เซโอเปิดบอล กินโอ้โหรูเบนดิอาซิยูมงนิ่งๆเลยไป ปันพี่โดก่อนดูพี่โดดิดูพี่โด แล้วกูบอลโลปั่นเสาสองแม่งเลยเอ้ยโหนึกว่าเซฟแม่งบอกใจหายในความหมดไฮไลท์พี่โดกูเอเลนฮาซู พี่แหนมต้มจิ๋วเบอร์เกอร์คิง สวย ไปยูเซบิโอตาเราแล้ว ตาเราแล้ว และนี่คือพี่โดสุดหล่อไงล่ะ ไปแล้วครับนับหนึ่งพี่โดซีซียังไงล่ะยาคูจุ๊บมือกันหน่อยจุ๊บมือกันหน่อย สวัสดีนะนะครับน้องฟอร์มเราไม่ได้คุยกันนานนะน้องชายพี่หล่อ เฮ้ยยูเซ ยูเซอย่ามายุ่งกับยูเซ กินโอ้โหยูเซบีโอเอลเอ็น วิ่งเลยวิ่งวิ่งสู้เลยวิ่งสู้ฟัดยูเซบีโอ ไป ถึงปะเกเดสโอ้โหโอ้โหโอ้ยเกเดสได้สู้เกเดสได้สู้โอเค สวย โอ้ย โอเคพี่โดซีซี ในกรอบยังคมไม่อยู่สู้ไอ้ถีบตรงไปเลยมันเจ็บรึกบาดแผลรักมันบันทอนนะ เออไปแล้ว เฮ้ย เช็คล้ำหน้าอุ้ย ยูเซบิโอ ฮึบ เออ พี่โดกูเพยรันไปไหนแล้ววะน่ะ ลูเบนเนเวสโอ้โห ลูเบนเนเวสของดีจริงว่ะเฮียโคตรคมยูที fake หรอกไม่ fake ไม่ติด เฮ้ย โหตัวโปรตุเกสแม่งเลี้ยงบอลดีโคตรเลยว่ะ แบบ ไอ้ค่าที่มันให้มานี่มันไม่ได้ให้มาเล่นๆนะเนี่ย ลูเบนเนเวสยิงไกลโอ้โห เฮีย ลูเบนเนเวสของจริงไอ้นัทไอ้คิดมันโคตรเก่งเลยว่ะเฮียไม่คือไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้นะเนี่ยโอ้โห ปั่นปั่นก็ดียิงไกลก็ดีชิบหายละ มัวแต่เล่นนะ สวย พี่ชาย อยากโดนเอ้ย ไปก่อนนะนัดวันนี้พี่หาไฮไลท์ด่วน เองมาโดนอยากโดนวันอื่นนะ กอนเซโลเกเดส กูโลเสาหนึ่งแม่งเลยดูดี ยแทงโคตรสวยจากพี่โดดูดิ พี่โดมงโอเค กูออกมาปัดให้ สวย เฮ้ยผิวพี่ชาย พี่จะปัดบอลอย่างนั้นหรอ เอาบอลลงดีๆนะ สวยครับ ขอดิฟ ขอดิฟไปแล้วนะพี่ชื่ออยากกินผัดหมี่ <laughs> ชื่ออยากกินผัดหมี่กูจะหลุด พี่โดซีซีปั่นเป็นไงโอ้โห โดซีซี มุมนี้เข้าข้อจัด ไอ้น้องน้องคีโตะมันจะมีให้รับยศด้วยนะ รับยศว่าเองทำทีมอะไรเชียร์ทีมอะไรอย่างเงี้ยลองแบบว่าไปกดรับยศได้นะครับผมเวลาเราดูบอลเราได้รู้ว่าแบบ ใครอยู่ทีมเราบ้าง วงใน นั่น สบายสบาย พี่โดหลุดเดียว โอเค power ชิน สู้เตะธง โดนเขานำกูเหนื่อยแน่เลยนะตอนเนี้ยเล่นง่ายๆแล้วกัน ไม่บันพี่โดแล้ว ออนโกแล้วขึ้นฟอร์ม จะหลุด <laughs> อะไรครับเนี่ยมาแล้วพี่โดซีซีมีความเร็วตามที่เราขายของกันไว้หรือเปล่า ยิงโอ้โหพี่โด เลี้ยงเลี้ยงครึ่งครึ่ง และยำใจในกรอบ แต่เถ่าอย่างนั้นเผลอๆผมว่าพี่โดแบบวิ่งกับผมแบบแบบวิ่งแข่งกันน่ะเอาแค่แบบ เอาแบบร้อยเมตรอย่างเงี้ยผมว่าผมก็แพ้พี่โดนะ โอ้โหแล้วดูพี่โดหาช่องโอ้โห พี่โดซื่อๆหวดเลยหวดโฮอินวันว้าวดีฮะพี่ชายไม่เจอกันหลายวันเลยหวัดดีครับน้องอากิโตะเออคนดูมีใครชอบดูโบรูโตะไหมอันนี้ผมถามหลายคนน่ะน่าจะรู้จักกับนารูโตะ แต่รุ่นลูกอ่ะ มีใครชอบชอบดูไหมครับผม เฮ้ย มาแล้วดิลูเบนเนเวสเท้าซ้ายด้วยยิงหักคออ่ะ สวย ลูเบนเนเวส เอาหน่อยพี่โด ไป เราต้องมีล้างแค้นคืนกันบ้างว่ะเอา power shot มาแล้วต้อง power shot กลับแล้วเราก็ hole in one ยาไหนวะพี่กล่องกิจกรรม End End of Season ไงไอจำวันไอ้นี่ได้ไหมล่ะทุกคนที่มัน มัน bug ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะเซิร์ฟมันเซิร์ฟมัน bug เซิร์ฟมันล่มอ่ะ เออแล้วแบบบางคนที่เขาซื้อกล่องไปพอดีมันแพ็คมันไม่เข้าไอดีไง โอเค พี่โดก็วิ่ง วิ่งกลับมาก่อนพี่โดไวไปแล้ว แล้วดูกอนเซโลเกเดสเช็คล้ำหน้าพลาด สวยยูเซบีโอกอนเซโลเกเดสเปิดบอลให้พี่โดมงสวยพี่โดดีๆยังไงล่ะ เรียกเลยวิ่งหากล้องวิ่งหากล้องดูดูดู อืมตบธงนี่ อดีตนักเตะที่เคยแบบค้าแข้งในโรงละครแห่งความฝันยังไงล่ะ เมื่อวานเรายังฟอร์มดียิงพี่แบ็คได้อยู่เลยวันนี้เราก็ต้องฟอร์มดีได้เดี๋ยววะพี่โด ฟิโก้สวยจัด ดูพี่โดเปิดให้ฟิโก้ดิ เฮ้ยเช็คล้ำหน้าเลยนะพี่แบ็ค เดี๋ยวเช็คล้ำหน้าอย่างนี้หลุยฟิโก้ไงล่ะ เจอรมนีคอใส่พี่โดสี่สี่ ดู โอ้พี่โดจุ๊บปากไปหนึ่งทีอะจุ๊บว่ะ จังหวะละไก่ไม่หมดด้วย โอ้โหต่อบอลกันแบบทิกแท็กโทโปรตุเกสควงสวิงมาดีควงสวิงมาดีดี ว่าเองน่าจะลง Windows ใหม่ไม่ได้เพราะว่ามันมีติดพวกโปรแกรมทำงานด้วยใช่ไหมโปรแกรมที่ใช้เรียนอะไรเงี้ย เข้าดียูเซบีโออ่ะโคตรเวอร์ลูกนี้ ยิงไกลยังสวย ไปครับ กอนซาโล กินโอ้โหยูเซบีโอทำแบบนั้นได้ยังไง โอ้ลูกโคตรโด่ง โอ้โห ขอเท่หน่อยก็ไม่ได้ สวย ยูเซ ฮะไอ้เข้าได้ไงทุกคน โอ้ยไมโลโคตรสวยเลย โอ้